ถ้าเราย้อนกลับไปไม่กี่ปีครับคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยคือเชลซีเป็นอะไรเนี่ยทำไมซื้อแต่นักเตะเด็กๆแต่พอมีข่าวว่าเชลซียอมจ่ายเงินระดับ หกสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยเพื่อลงทุนกับเด็กคนหนึ่งจากบราซิลเสียงด่าก็หายไปบางส่วนครับแต่มันกลายเป็นคำถามใหม่ว่าเด็กคนนี้คือใครทำไมถึงมีค่าตัวระดับนี้ทั้งที่ยังไม่เคยเตะในยุโรปเลยสักนัดและเขาเชื่อว่าเอสเตวาวิลเลียนและนี่คือเรื่องราวของเขาครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเอสเตวาวิลเลียนเมสซี่น้อยแห่งบราซิลก่อนฟังคลิปนี้ครับรหัสสั้นๆใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับดูบอลเถื่อนทำไมให้ลำบากเดี๋ยวลิงก์หายเดี๋ยวกระตุกดูถูกๆที่ Monomax เดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกกว่าเสื้อปลอมตามตลาดนัดดูแบบชัดๆเฉลี่ยตกแมตช์ละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นถูกกว่าไปนั่งดูที่ร้านแถมดูได้ทุกแมตช์ที่ Monomax เกมที่ทำให้โลกหันมามองเด็กคนนี้ครับคือเกมที่พาเมรัสเจอกับครูไซโลช่วงท้ายฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ สนามวันนั้นเต็มไปด้วยแฟนบอลกว่า สี่หมื่น คนทีมกำลังต้องการประตูเพื่อชนะและเด็กวัยสิบเจ็ดคนหนึ่งเดินออกมาหยิบลูกบอลไปวางตรงจุดฟรีคิกมันเป็นช็อตที่หลายคนมองว่าเด็กแบบนี้จะกล้าเหรอแต่เขาไม่ลังเลครับแค่หายใจเข้าลึกๆก้าวถอยหลังสามก้าวแล้วซัดด้วยเท้าซ้ายแบบเต็มแรงบอลโค้งพุ่งเสียบเสาแรกอย่างสวยงามเสียงเฮกึกก้องสนามแทบระเบิดแฟนบอลตะโกนชื่อของเขาดังก้องเอสเตวาลเอสเตวาลหลังเกมนั้นครับสื่อบราซิลพาดหัวทันทีว่านี่คือประตูที่บอกว่าบราซิลมีดาวดวงใหม่แล้วคลิปนั้นถูกแชร์ไปทั่วทั้งโลกออนไลน์ครับบางเพจต่างประเทศเนี่ยถึงขั้นเขียนว่านี่คือเท้าซ้ายที่ใกล้เคียงเมสซี่ที่สุดในรอบหลายปีและนั่นคือวันที่ทำให้ทั้งโลกเริ่มรู้จักชื่อเอสเตวาวิลเลียนไม่ใช่แค่แฟนบอลพันเมรัสครับแต่รวมถึงแมวมองทีมใหญ่จากยุโรปทุกทีมชื่อเต็มของเขาคือเอสเตวาวิลเลียนอันเมดาเดออลิเวล่ากอนซันเวสเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันเจ็ด ที่เมืองเล็กๆ ชื่อฟันซาในรัฐเซาเปาโล ประเทศบราซิล บ้านเกิดของเขาไม่ใช่เมืองใหญ่ ไม่ใช่ศูนย์กลางฟุตบอลเหมือนเซาเปาโลหรือว่าริโอ มันคือเมืองสงบๆครับ ที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเรียบง่าย และที่นั่นเองเด็กผู้ชายคนหนึ่งเริ่มต้นเล่นฟุตบอลข้างถนนกับเพื่อนๆ ครอบครัวของเอสเตวาลไม่ได้ร่ำรวยครับ พ่อกับแม่ทำงานธรรมดา แต่สิ่งที่พวกเขามีให้ลูกคือ หัวใจที่เต็มไปด้วยการสนับสนุน พ่อเขาชื่อว่าอีโวกันซันเวสเป็นคนแรกที่เห็นว่าลูกชายคนนี้ไม่เหมือนเด็กทั่วไป เขาไม่ใช่แค่เล่นฟุตบอลสนุกสนุกครับ แต่จริงจังถึงขั้นเล่นทุกวันทุกเวลา ตอนอายุ สิบ ขวบ อีโวพาลูกชายไปทดสอบฝีเท้าที่สโมสรครูไซโล และเพียงไม่นานเขาก็ได้รับการตอบรับเข้าสู่อะคาเดมี่ ฝีเท้าของเขาโดดเด่นจนแม้แต่ไนกี้ยังมองเห็น ในวัยเพียง สิบเอ็ด ปี เขากลายเป็นนักเตะบราซิล ที่อายุน้อยที่สุดที่เซ็นสัญญากับไนกี้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ เพราะตลอดประวัติศาสตร์มีไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับตั้งแต่ยังเป็นเด็กขนาดนี้ และนั่นทำให้คนเริ่มเชื่อว่าเอสเตวาลถูกเลือกแล้วให้เป็นดาวเด่นคนต่อไปของบราซิลหลังจากนั้นครับเขาย้ายมาสู่พาเมรัสสโมสรที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบเยาวชนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ที่นั่นเขาก็ยิ่งฉายแววครับทั้งการเลี้ยงกินตัวการจ่ายบอลที่แม่นยิงไกลได้ทั้ง open play และลูกนิ่งโค้ชเยาวชนหลายคนพูดเหมือนกันนะครับว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์เกินกว่าที่เราจะสอนหน้าที่เราคือดูแลให้เขาไม่หลงทางก็พอจากเด็กข้างถนนในฟันซ่ากลายเป็นเด็กที่ถูกจับตามองจากทั้งประเทศนี่คือเส้นทางที่ทำให้โลกรู้จักชื่อเอสเตวาวิลเลียนตั้งแต่เริ่มเล่นบอลไอดอลของเขาคือเมสซี่ไม่ใช่เนย์มาร์ไม่ใช่โรนัลดินโญ่แต่เป็นชายร่างเล็กจากอาร์เจนตินาคนนั้นเลยครับแต่พอเอสเตวาเริ่มดังในบราซิลทุกคนก็เริ่มเรียกเขาว่าเมสซินโย หรือว่าเมสซี่น้อย สื่อบราซิลบางเจ้าเนี่ยเอาไปพาดหัวใหญ่โตว่าบราซิลเจอเมสซี่คนใหม่แล้ว ทั้งๆที่เขาไม่ใช่คนอาร์เจนตินา จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเด็กอายุ สิบถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยมันอาจจะฟังดูเจ๋งนะครับ แต่พอเขาโตขึ้นเขาก็เริ่มรู้ว่ามันคือแรงกดดันมหาศาล เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าตั้งแต่ผมอายุ สิบ ขวบ ผมถูกเรียกว่าเมสซี่น้อย แต่ผมไม่อยากให้คนมองว่าผมเป็นใครสักคน ผมอยากเป็นแค่เอสเตเวลในแบบของผมเอง คำพูดนี้มันสะท้อนความคิดที่โตกว่าอายุจริงๆเพราะนักเตะหลายคนที่ถูกยกไปเปรียบเทียบมักจะพังเพราะความกดดัน แต่เอสเตเวลเลือกที่จะไม่ใส่ใจเสียงรอบข้าง เขาไม่ได้เถียงหรือโวยวายใดๆ เขาแค่ตอบสั้นๆ และลงไปเล่นฟุตบอลให้ดีที่สุด สำหรับเขาเมสซี่คือแรงบันดาลใจก็จริง แต่เขาไม่เคยอยากเป็นก๊อปปี้ของใคร เขาแค่อยากเป็นเอสเตวาวิลเลียน ที่มีเรื่องราวและเส้นทางเป็นของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาน่าจับตามองยิ่งกว่า เพราะมันไม่ใช่แค่พรสวรรค์ในสนามครับ แต่มันคือความคิดที่จะพาเขาไปได้ไกลกว่าที่หลายคนคาดไว้ เชลซีในยุคใหม่ของเจ้าของอย่างท็อดด์ โบลี่มีแนวคิดสร้างทีมที่ต่างไปจากเดิม ไม่ใช่การซื้อสตาร์ดังอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี มาลุยทันทีเหมือนยุคเสี่ยหมี แต่เป็นการลงทุนระยะยาว เน้นคว้าเด็กที่อาจจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคต และเอสเตวาลคือภาพที่ชัดเจนที่สุดของแผนนั้น สโมสรในยุโรปใหญ่ๆหลายทีมเนี่ยจับตามองเขามานานครับ ทั้งบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมง แต่สุดท้ายเป็นเชลซีที่ปิดดีลได้ก่อน เพราะพวกเขามองว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวรุกธรรมดา แต่คือเบอร์สิบคนใหม่ของบราซิล สถิติในลีกบราซิลฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ มันบอกทุกอย่างครับ เขาเล่นแค่ สามสิบเอ็ด นัด มีส่วนร่วมกับประตูถึง ยี่สิบสอง ลูก สิบสาม ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ และหลายลูกเป็นการยิงไกลหรือฟรีคิกที่แฟนบอลยังคงพูดถึง เชลซีดูฟอร์มและเห็นว่าเขาสามารถเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งปีกซ้ายหรือมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทันที โดยเฉพาะในระบบที่ต้องการนักเตะเลี้ยงกินตัวบวกกับการสร้างโอกาสเองได้ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้เชลซียอมจ่ายก็คือความคุ้มค่าในอนาคต เด็กวัย สิบเจ็ด ปีที่ถูกคาดว่าอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรในวันนี้ ในอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าอาจจะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน และนี่คือการเดิมพันที่เชลซีนั้นยอมเสี่ยง บวกกับชื่อเสียงของเอสเตวาลในบราซิล ไม่ใช่แค่แข้งพรสวรรค์ครับ แต่ยังเป็นแบรนด์ที่ดึงดูดแฟนบอลอเมริกาใต้ เชลซีหวังว่าเขาจะกลายเป็นเหมือนเนย์มาร์ที่ปารีสทั้งในแง่ฟุตบอลและการตลาด ดังนั้นมันเลยทำให้ดีลนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลครับ แต่มันคือการลงทุนทั้งในสนามและนอกสนาม และทั้งหมดก็เพราะเชลซีเชื่อในเด็กที่ชื่อว่าเอสเตวาวิลเลียนนั่นเอง ความจริงก็คือเอสเตวาอายุแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นในตอนนี้ครับ เขายังไม่ได้แบกทีมชาติ ยังไม่ได้คว้าแชมป์ใหญ่ ยังไม่ได้ยิงประตูใส่ทีมบิ๊กยุโรปที่แฟนบอลทั่วโลกจะต้องจำ แต่สิ่งที่เขาต่างจากดาวรุ่งหลายคนนั่นก็คือ เขาไม่เคยกลัวเวทีใหญ่ เวลาลงเล่นในกับพันเมลัส ไม่ว่าจะเป็นลีกบราซิลที่แฟนบอลกดดันเต็มสนาม หรือเกมโกปาลิเบร์ตาโดเรสที่บรรยากาศยังดุเดือด เขายังกล้าขอบอล ยังกล้าลองเลี้ยงกินตัว และยังกล้าซัดฟรีคิกเอง ทั้งที่ในทีมมีรุ่นพี่ที่อายุมากกว่าเกือบ สิบ ปี โค้ชในอะคาเดมี่เคยบอกว่าเอสเตวาลเป็นเด็กที่เวลาอยู่ในสนามจะไม่เคยกลัว ไม่มีหยอง เขาเล่นเหมือนนักเตะอายุ ยี่สิบห้า ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาแค่ สิบหก สิบเจ็ด เท่านั้นเองหลุยส์ฟิลิเป้สโคลารีอดีตกุนซือทีมชาติบราซิลก็ชมว่าเขาเล่นด้วยความกล้า มีบางอย่างในตัวที่คนอื่นฝึกไม่ได้ นี่คือคำชมที่หนักแน่นจากโค้ชที่เคยพาทีมชาติได้แชมป์โลก แน่นอนว่าความคาดหวังระดับนี้มันก็มาพร้อมกับเสียงวิจารณ์ครับ สื่อบางเจ้าก็เขียนว่าเขายังเด็กเกินไปที่จะถูกไปเปรียบเทียบกับเมสซี่ แฟนบอลบางส่วนก็บอกว่า เราเคยเห็นเด็กหลายคนดังเร็วและหายไปเหมือนกับพลุแตก แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเอสเตวาลไม่เคยตอบโต้แบบก้าวร้าว เขาเลือกที่จะยิ้มและก็บอกว่า ผมยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ แต่ผมไม่กลัวที่จะลอง มันคือทัศนคติของเด็กที่โตเกินวัย เขายังไม่ใช่ฮีโร่ แต่เขากำลังเดินทีละก้าวอย่างมั่นใจ และที่สำคัญเขาไม่กลัวแสงไฟที่ส่องมาที่เขาเลยแม้แต่น้อย วันนี้คำว่าอนาคตของเอสเตวาลไม่ได้อยู่ในจินตนาการอีกแล้วครับ เพราะเขาได้ลงสนามจริง ในลีกที่หลายคนบอกว่าโหดที่สุดในโลกในพรีเมียร์ลีก และจากสิ่งที่เราได้เห็นไม่กี่นัดแรกนะครับ เรารู้เลยว่าเด็กคนนี้มีของจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องในสนามเท่านั้น แต่เบื้องหลังในชีวิตจริงของเขาก็น่าสนใจไม่แพ้กัน หลังย้ายมาลอนดอน เอสเตวาลเล่าว่าเขาใช้เวลาปรับตัวกับภาษาและวัฒนธรรมอย่างเต็มที่ เริ่มเรียนภาษาอังกฤษทุกวัน พยายามกินอาหารอังกฤษที่ไม่คุ้นเคย และใช้ชีวิตอย่างถ่อมตัว เหมือนกับเด็กใหม่ที่มาเริ่มจากศูนย์ โชคดีที่เขามีเพื่อนร่วมทีมอย่างเจาเปโด ที่คอยช่วยดูแลทั้งในและนอกสนาม รวมถึงโค้ชเอนโซมาเลกาที่ให้โอกาสและพูดกับเขาตรงๆว่า ไม่ต้องรีบพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นเหมือนใคร แค่เป็นตัวเอง และเวลาจะทำหน้าที่ของมันเอง สิ่งที่แฟนบอลชื่นชมที่สุดก็คือเอสเตวาลเล่นแบบมีความสุขครับ หัวเราะในสนามโชว์ลูกเล่นแบบไม่ฝืน และที่สำคัญเขาเข้าใจเกม ในเกมเจอกับเวสต์แฮมครับ เขาไม่เพียงได้แค่เป็นตัวจริง แต่ยังแอสซิสต์ให้กับเอนโซเฟอร์นันเดสแบบไม่หวงบอล ทั้งที่เขามีโอกาสยิงเองด้วยซ้ำ และแฟนบอลเชลซีก็เริ่มหลงรักเขา จนถึงขั้นแต่งเพลงเชียร์ให้เขาเป็นที่เรียบร้อย และมีท่อนฮุกว่าเขามาจากแดนแซมบ้า แต่ใจเขาอยู่ลอนดอน ในฝั่งทีมชาติครับตอนนี้หลายสื่อก็เริ่มมองว่าเอสเตวาลอาจจะเป็นตัวหลักของบราซิลในบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก แม้จะอายุเพิ่ง สิบเก้า ตอนนั้น แต่ฟอร์มทัศนคติและความกล้า เขาพร้อมเลยครับ และที่สำคัญเขากลายเป็นแบบอย่างให้กับเด็กบราซิลรุ่นใหม่อีกเพียบ เพราะเขาไม่ใช่แค่เด็กเก่ง แต่เป็นเด็กที่รู้จักอดทน ขยันและเคารพต่อต้นทางของตัวเอง เด็กคนนี้โตมากับความฝัน โตมากับรองเท้าบอลเก่าๆ โตมากับเสียงเชียร์จากพ่อแม่ที่ไม่มีเงินมาก แต่ในหัวใจทั้งหมดเขาไม่เคยพูดว่าเขาอยากเป็นเมสซี่ แต่เขาอยากพิสูจน์ได้เห็นว่าแค่เป็นเอสเตวาลในแบบของตัวเองก็พอแล้ว ฟุตบอลโลกครั้งต่อไป เราอาจจะยังไม่เห็นเขายืนบนเวทีใหญ่ แต่ถ้าเขายังรักษาฟอร์มแบบนี้ มีความสุขกับการเล่นฟุตบอลเหมือนเดิม และไม่ลืมว่าตัวเองมาจากไหน โลกอาจจะจำชื่อเอสเตวาลในแบบที่ไม่ต้องเทียบกับใครเลยขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ